วันนี้จะมา ถ่ายให้ดูนะครับในการ ทำแบตเตอรี่พวกนี้นะครับที่ไม่มีรูเติมน้ำกลั่นนะครับ จริงๆแล้วผมว่า มันน่าจะใช้ได้แล้วล่ะเพราะตอนไปจับมาเนี่ย530 CCA นะครับแล้วผมก็นวดด้วยเครื่อง Foxer ไว้ 30 ชั่วโมง พอเอามาตั้งขายจริงๆลูกค้าจะซื้อจริงๆใช้ไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะขายผมจะ test load ให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับพอ test load แล้วไม่ผ่านนะครับ โวลต์ร่วงไปอยู่ที่8โวลต์นะครับ ในจังหวะที่เรา test load เนี่ยโวลต์ร่วงไปอยู่ที่8โวลต์จริงๆมันใช้ไม่ได้นะครับจริงๆมันจะต้องไม่ต่ำ ลงไม่ต่ำกว่า10โวลต์นะครับ ผมก็เลยมาเจาะดู สรุปว่าน้ำแห้งนะครับน้ำต่ำกว่าระดับ ผมก็เจาะรูเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ที่เจาะรูเล็กเนี่ยเพราะว่าเวลาเก็บงานเนี่ยมันจะเก็บง่ายหน่อยนะครับ เจาะรูเล็กๆแล้วก็ ใช้สลิง แล้วก็หา อะไรเล็กๆมาเสียบนะครับเพื่อที่จะใส่น้ำลงไปได้นะครับ เทคนิคของผมนะครับจะดูว่ามีปฏิกิริยาทุกช่องไหมเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองเห็นก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับเอาไว้ฉายส่องดู แต่ลูกนี้มันมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามันมองไม่เห็นเนี่ยผมจะ เติมน้ำ เติมค่อยๆเติมนะครับเดี๋ยวมันจะล้นเติมจนเสมอรูเลยนะครับ เติมจนเสมอรูเลย แล้วเราก็ดูว่า เราจะเห็นปฏิกิริยาเห็นไหม เราจะเห็นเลย ว่ามีปฏิกิริยาทุกช่องไหมนะครับ ถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งไม่มีปฏิกิริยา ก็แสดงว่าตันนะครับ แต่ลูกนี้มีปฏิกิริยาทุกช่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ใครมีวิธีอื่นก็ แล้วแต่เขานะครับเพราะว่าต่างคนต่างวิธีทำกัน ทำไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าวิธีที่ผมทำนี่เป็นวิธีที่ถูกที่สุดนะครับ หลายๆสำนักหลายๆที่ก็ ทำ ไม่เหมือนกันนะครับแต่จุดหมาย ก็คือทางเดียวกันคือแบตกลับมาใช้งานได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง ดูผมเพียงคนเดียวนะครับดูหลายๆสำนักเลยเพราะว่าเขาเก่ง บางสำนักเก่งกว่าผมเยอะ นะครับผมเพิ่งมา เริ่มหัดฟื้นฟูแบตก็ไม่กี่ปีประมาณ 2-3 ปีครับบางคนก็ทำมา 7-8 ปีแล้วนะครับ10 ปีแล้วก็มี ก็เอามาลงให้ดูนะครับกับสมาชิกใหม่ บางทีบางท่านยังนึกไม่ถึงนะครับว่า ว่าเราจะดูได้ยังไงว่า ช่องมีปฏิกิริยาไหมนะครับ เอาไฟฉายส่องก็ไม่เห็นนะครับ จะเจาะรูให้ใหญ่ก็เก็บงานลำบากนะครับ ก็ผมก็ใช้ลักษณะนี้ ส่วนค่ากดผมไม่วัดนะครับ ผมจะดูที่โวลต์เอาว่ายืนขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราคิดว่าชาร์จมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะวัดค่า CCA ปล่อยให้แบตเย็นนะครับ วัดค่า CCA แล้วก็ test load นะครับ test 5 ครั้งต่อครั้งเลย เพราะลูกเนี้ยค่า CCA กับค่าโวลต์มันมาแล้วล่ะ แต่ test load ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยสงสัย ก็เอามา ลงไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกใหม่ ดูกันนะครับเผื่อ จะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ โอเคสวัสดีครับ ก็ลืมไปนะครับ การฟื้นฟูแบตลูกนี้ก็ถ้าได้ ผมจะยกเครดิตให้ เครื่องท่านหนึ่งนะครับผมใช้เครื่องท่านหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ใช้ความถี่อยู่ที่ 10K นะครับ ใช้กระแสแอมป์อยู่ที่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ประมาณ 16 โวลต์กว่าๆนะครับ <coughs> ก็โอเค แต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เป็นแนวทางให้สมาชิกใหม่อีกครั้งนึงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ ใครที่ดูแล้วก็ เลื่อนผ่านไปได้นะครับ โอเคสวัสดีครับ